การสวดมนต์และแผ่เมตตา สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้ถึงการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ โดยการบริหารจิตและเจริญปัญญา ซึ่งก็คือการฝึกทำจิตใจให้สงบ มีสติ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การคิดดี คือคิดถึงแต่สิ่งที่ดี เกิดประโยชน์ ไม่คิดทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน ทำดี คือการปฏิบัติตนเป็นคนดี เช่น การเป็นเด็กดีเชื่อฟัง เคารพผู้ใหญ่ และตั้งใจเรียนเป็นต้น และสุดท้าย พูดดี คือ พูดถึงสิ่งที่ดี เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เช่น ไม่นินทา หรือว่ารายผู้อื่นให้เดือดร้อน หรือเสียหาย และน้องๆได้นำไปใช้กันบ้างหรือเปล่าคะ และวันนี้เราจะได้ทราบถึงเรื่องของการสวดมนต์และการแผ่เมตตากันนะคะ ซึ่งการสวดมนต์และแผ่เมตตานั้น จะช่วยให้เรามีสติและสมาธิในการเรียนมากขึ้น แต่จะเป็นอย่างไรและประกอบด้วยอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เช้าวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกา ทุกคนเข้าแถวเคารพธงชาติกันอย่างพร้อมเพรียง หลังเพลงชาติจบ ตัวแทนนักเรียนจึงได้นำสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภัควโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ แผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปผัชญา ปัจชา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สงบนิ่ง1 นาที
แผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเรวาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สงบนิ่ง1 นาที
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ พี่เชื่อว่าน้องๆ คงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับการสวดมนต์และแผ่เมตตา การสวดมนต์และแผ่เมตตานั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการบริหารจิตและเจริญปัญญาทำให้เราสามารถควบคุมจิตใจให้มีสติ และก่อให้เกิดปัญญาได้ในตอนเช้า และยังมีใครท่องได้ไม่คล่องบ้างไหมคะ วันนี้เราจะมาหัดท่องและทราบความหมายของบทสวดมนต์และคำแผ่เมตตากันค่ะ เริ่มจากบทสวดมนต์บทแรกนะคะ ซึ่งน้องๆนั้นอาจจะคุ้นเคยดี เพราะจะเป็นบทสวดมนต์เริ่มต้นบทแรก ก่อนการสวดมนต์บทอื่นๆ แต่เราอาจจะไม่ได้สวดที่หน้าเสาธง ก็คือคำนมัสการพระพุทธเจ้า โดยจะท่องซ้ำกัน3รอบคือ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งคำนมัสการพระพุทธเจ้านั้นแปลได้ว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง คำบูชาพระรัตนตรัย แปลได้ดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา แปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ แปลว่า ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สวากขาโต ภควตา ธัมโม แปลว่า พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ แปลว่า ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ แปลว่า ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สังฆังนะมามิ แปลว่า ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
น้องๆ คะ จากที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่า การสวดมนต์แผ่เมตตาเป็นวิธีฝึกจิตให้สงบและมีสมาธิ ตอนนี้ครูการดาก็กำลังสอนเกี่ยวกับประโยชน์ของการสวดมนต์และแผ่เมตตากับเพื่อนๆของเรากันอยู่เลยค่ะ ถ้าเช่นนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
นักเรียนคะจากที่ได้สวดมนต์และแผ่เมตตาไปแล้วนะคะ เรามาดูประโยชน์กันบ้างดีกว่านะคะ การที่เราเกิดสติและสมาธิจากการสวดมนต์นั้น ก็เป็นเพราะว่าการสวดมนต์แผ่เมตตาทำให้จิตใจสงบแน่วแน่นั่นเอง
การสวดมนต์เป็นการแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย และทำให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ก่อให้เกิดสติและปัญญา การแผ่เมตตาเป็นการลดความเห็นแก่ตัว และส่งความรัก ความปรารถนาดี และการให้อภัยผู้อื่นนะคะ นักเรียนเองนอกจากจะสวดมนต์แผ่เมตตาที่โรงเรียนแล้ว กลับบ้านไป นักเรียนก็สามารถไปสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนเข้านอนได้นะคะ
รู้แบบนี้แล้วนะครับน้องๆ อย่าลืมหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาตามที่ครูการดาบอกนะครับ เอาละครับน้องๆ ก่อนจากกันวันนี้ พี่ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ กับกิจกรรมฉายเดี่ยวครับ
น้องๆ คะ ก่อนจากกันวันนี้ พี่ก็ขอฝากให้น้องๆ หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา เพื่อเป็นการทำให้จิตใจสงบ และเมื่อจิตใจเราสงบแล้ว ก็จะทำให้เกิดสมาธิและปัญญาค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ